มันต่างกันเยอะเราเรียกอะไร เราเรียกน้ำตกใช่ไหมเราเรียกน้ำตกเราเรียกหน้าผาแต่ถ้าเกิดมันมีความแตกต่างกันตรงนี้ค่อนข้างน้อยเราจะเรียกว่าอะไรนะ เราจะเรียกว่า แก่งใช่ไหมเช่นแก่งเกาะร้อยเนี่ยนักเรียนจะเห็นเวลาไปเนี่ยมันจะไม่มีน้ำตกลงมาจากที่สูงมันจะเป็นน้ำที่ตกลงมาเล็กๆน้อยๆนะความสูงที่จะแตกต่างกันนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือกระบวนการเกิดนะแล้วน้ำตกคลองลานตรงนี้มันจะเกิดบริเวณไหนล่ะ สิ่งที่มันจะเกิดก็คือบริเวณที่มันเป็นภูเขาสูงใช่ไหม ถ้ามันมีน้ำตกตรงนั้นก็เป็นภูเขาสูงแล้วก็มีหน้าผานักเรียนก็ระบุของนักเรียนไปไอ้ใบไหนที่นักเรียนได้นะเช่น คลองหินดำนักเรียนจะมาตอบว่าเกิดบริเวณภูเขาได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไร ไอ้ตรงไหนที่มันเป็นคลอง มันควรจะเป็นที่อะไร มันควรจะเป็นที่ราบหรือเป็นที่ราบลุ่มใช่ไหมนะ อ้าวส่วนการกระทำจากภายในโลกนะการกระทำเนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่างคือการกระทำภายในโลกกับนอกโลก ถ้านอกโลกคืออะไร ถ้านอกโลกก็เช่น อุกกาบาตใช่ไหม พุ่งชนโลกอะไรพวกนี้นะจะทำให้พื้นที่บริเวณนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงนะหรือตรงไหนที่อุกกาบาตพุ่งเข้ามาชนโลกเธอจะเห็นเลยบริเวณนั้นจะกลายเป็นอะไร กลายเป็นหลุมหรือเป็นแอ่งขนาดใหญ่นะ แต่ถ้าเกิดมันเป็นการเปลี่ยนแปลงหรือเป็นการกระทำภายในโลกอะไรบ้างล่ะที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในโลกอันแรกเลยก็คือลม นะ น้ำก็คือกระแสน้ำเลยนะ อะไรอีก อุณหภูมิ อะไรอีก นะ แสงแดด เช่น กระแสลมเนี่ย พัดธงชาติเธอทุกวันทุกวันเธอว่าธงเธอขาดไหม แต่เธอดูคลองลานเนี่ยไม่เคยเห็นหางธงชาติมันขาดเลยเพียงแค่สีมันเปลี่ยนใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเธอไปแถว แนวชายแดนหรือบริเวณที่มันเป็นภูเขาไอ้ที่มันสูงๆไกลๆนะเขาจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเปลี่ยนธงชาติทุกๆ2 เดือนสาเหตุเพราะอะไรไอ้ธงชาติของเธอเนี่ย หางมันจะทำไม เนี่ยมันจะขาดเป็นหางปลาในลักษณะตรงนี้นะอันเนี้ยเราจะมองเห็นแล้วว่าลมมันเกิดการกัดกร่อนเหมือนกัน น้ำ นะถ้ากระแสน้ำนี่เห็นชัดเจนเลยนะน้ำท่วม ภาคเหนือเนี่ย เธอจะเห็นเลยพวกอะไรตะลงตะลิ่งอะไรต่างๆพังไปหมดเลยยิ่งถ้าเกิดมีความสูงมากเท่าไหร่ ภูเขามีความสูงความแรงของน้ำก็จะ มากขึ้นแต่ถ้าเกิดพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่กว้าง ปริมาณน้ำที่ไหลลงมาจะมีปริมาณ น้ำพื้นที่มันกว้าง น้ำจะต้องมีปริมาณมาก ส่วนแรงหรือไม่แรงขึ้นอยู่กับอะไร ความสูงของภูเขา เพราะฉะนั้นอย่างเช่นประเทศจีนเนี่ยนักเรียนจะเห็นเลยภูมิประเทศเป็นสีส้ม เป็นสีน้ำตาล ตรงเนี้ยภูเขาสูงนะ พื้นที่ก็กว้าง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดกระแสน้ำไหลมาทีเนี่ยน้ำหลากทีเนี่ยนักเรียนก็คงเข้าใจนะเขาเรียกแม่น้ำวิปโยคใช่ไหมยังไงก็กวาดไปหมดแล้วแหละนะแต่อย่างของเราเนี่ยพื้นที่ของเรายังไม่เยอะถึงขนาดของจีนเขานะ ส่วนอุณหภูมิ ใครที่ได้ อะไรนะ ถ้ำนาคา นะ ไอ้ถ้ำนาคาตรงเนี้ยถ้าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเกิดจากอะไรอุณหภูมิใช่ไหมอุณหภูมิมันร้อนกับอุณหภูมิมันหนาวเขาเรียกมันเย็นเนาะ ร้อนกับเย็น ตอนกลางคืนมันเย็น หินหดตัวกลางวันมันร้อนหินมาขยายตัวใช้อุณหภูมิขนาดไหนถึงทำให้หินตรงนั้นน่ะมีรอยแตกได้แล้วแตกไปแตกมาเหมือนกับตัวอะไร เหมือนกับงูหรือเหมือนกับพญานาคใช่ไหมเนี่ยเราก็ยิ่งเกิดความเชื่อขึ้นไปด้วยแต่ถ้าเกิดเรามาดูจริงๆแล้วเนี่ยนะดูกระบวนการเกิดแล้วเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเลยนะอีกตัวนึงคือแสงแดด แสงแดดทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไหม หินเกิดการเปลี่ยนแปลงไหม แสงส่องมาที่หินทุกวันทุกวันทุกวันเกิดไหมเกิดแต่คือมันไม่ได้ส่องมาปุ๊บแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงทันทีแต่มันต้องใช้ระยะเวลาเป็นอะไร โอ้ยหลายหลายแสนหลายล้านปีนู่นนะมันจะมองเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงนะเพราะฉะนั้นก็ดูซิว่าไอ้ใบงานที่นักเรียนได้อะนะของนักเรียนคิดว่ามันน่าจะเข้าอยู่ข้อไหนนะ